สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่รักของหมอ Peninnah ทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะมีคำถามคำถามหนึ่งที่ถูกถามมาค่อนข้างเยอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่เป็น cheese lover ไหมคะ เป็นผู้ที่ชอบทานชีสนะคะ อาหารอร่อยๆหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่มีชีสปนอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็มักจะมีคำถามมาถามคุณหมอนะคะว่าเด็กๆจะทานชีสได้หรือเปล่า และจะทานได้เมื่ออายุเท่าไหร่ และควรจะทานชีสกันแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะขออนุญาตมาตอบคำถามกันอยู่ 2-3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือชีสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะคะ ถึงแม้บ้านเราจะเป็นบ้านที่เมืองเป็นเมืองร้อน แล้วก็ไม่ค่อยมีใครนิยมทานชีสกันนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ในปัจจุบันนะคะ ก็อาจจะเป็นผู้ที่ชอบทานชีสอยู่เป็นประจำนะคะ การทานชีสเนี่ยจริงๆแล้วมีคุณค่าและมีประโยชน์นะคะ ต่อสุขภาพร่างกาย เพราะชีสประกอบด้วยโปรตีนที่ค่อนข้างดี มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส ซีลีเนียม วิตามิน A B นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง B12 นะคะ ไรโบเฟลวิน เป็นต้นนะคะ ซึ่งวิตามินเหล่านี้และโปรตีนแคลเซียมฟอสฟอรัสก็เป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระดูกของร่างกายนะคะทำให้เด็กสามารถเจริญเติบโตได้ดีและรสชาติอร่อยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีคำถามว่าเด็กอายุเท่าไหร่นะคะ ที่จะสามารถเริ่มทานชีสได้นะคะคำตอบคล้ายๆกับการทานไข่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ นั่นก็คืออายุประมาณ 6 เดือนเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เองอาจจะ delay ได้ในช่วงที่ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ หรือไม่ต้องรีบมากก็ได้นะคะ อาจจะเป็นประมาณ 1 ขวบก็ใช้ได้อยู่นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเริ่มให้เด็กทานชีสเนี่ยเราจะเริ่มอย่างไรดี เพราะชีสมีหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ หลักการที่สำคัญก็คือควรจะเป็นชีสที่เราเรียกว่าเป็น full milk นะคะ แล้วก็ pasteurized ที่ค่อนข้างดีและสมบูรณ์นะคะ เพราะเชื้อโรคที่เราเกรงว่าหรือว่ากังวลนะคะ นั่นก็คือลิสทีเรีย ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งอาจจะปะปนหรือปนเปื้อนอยู่ในชีสได้และก่อให้เกิดอาการต่างๆได้นะคะ อาจจะเป็นสูตรลับนิดหนึ่งนะคะ ที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ลองเลือกชีสให้กับเด็กๆนะคะ ถ้าว่าจะเริ่มต้นอันดับหนึ่งก็คือเชดดาร์ชีสนะคะ ซึ่งก็จะเป็นชีสที่สามารถทานได้ง่ายๆ นุ่มเป็นแท่งๆได้ อันที่2นะคะคอตเทจชีสซึ่งจะเป็นสีขาวๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่รักคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือครีมชีสซึ่งจะนุ่มๆนะคะ แล้วก็เด็กสามารถทานง่าย แล้วก็สามารถทานบนอาจจะเป็น toast ขนมปังชิ้นเล็กๆนะคะ ก็อาจจะขบเคี้ยวได้เช่นกัน หรืออาจจะตัดหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยสำหรับชีสชนิดอื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ในการที่จะรับประทานควรจะเป็นชิ้นเล็กๆหั่น หรือว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าทำให้เป็นชิ้นที่เล็กที่สุดที่เด็กจะสามารถรับประทานได้อย่างง่ายๆ คุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพคะชีสอื่นๆ เช่น อาจจะเป็น cheese ที่นุ่มแล้วก็มีการหมักค่อนข้างเยอะนะคะ เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เช่นอาจจะเป็น blue cheese นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชีสอื่น ๆ ที่อาจจะเป็น blue cheese ที่อาจจะมีเชื้อราปะปนอยู่นะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็เหมาะสำหรับผู้ใหญ่มากกว่าเด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพคะนะคะ ก็อาจจะเริ่มนิด ๆ หน่อย ๆ ก่อนนะคะ เพราะว่าอาการแพ้เองก็จะเป็นเหมือนอาการแพ้ของไข่หรือนมได้นะคะ เด็กอาจจะมี อาการทางระบบผิวหนังผื่นนะคะ ท้องเสียได้อาเจียนได้นะคะ หรืออาจจะเป็นหอบหืดได้เช่นกันรวมทั้งช็อกถึงขั้น anaphylaxis นะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็อยากจะให้เด็กเนี่ยค่อยๆ enjoy หรือมีความสุขในการรับประทาน cheese นะคะ ไม่ได้ถือเป็นข้อห้ามใด ๆนะคะ ก็มีอะไรก็ติดต่อกันได้นะคะ ก็ขอให้เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งทุกท่านสามารถ รับประทาน cheese ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีครอบครัวน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ